สวัสดี
สวัสดีค่ะ
แนนค่ะ
ไปค่ะ
ขับรถไปค่ะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะไปหาอายที่เพชรบุรีกัน มารับตอนประมาณ7 โมง
ใช่
เช้ามาก
สายวันนี้สายมาก
เช้ามากสำหรับกูแต่สายมากสำหรับมัน
ใช่ค่ะ
<laughs> ปกติไปกี่โมงคะเพชรบุรี
ปกติที่ไปหาไอรอบแรกคือออกจากบ้าน6 โมง ไปถึงนู่นก็ประมาณ7 โมงเกือบ8 โมง เพราะว่าขับไปเรื่อยๆแม่ไม่ขับเร็ว แต่รอบนี้คงต้องเหยียบนิดนึง
ไม่ต้องเหยียบนะคะ เสียวนะคะ
ก็เหยียบนิดนึงเนาะก็มันช้าแล้ว
เดี๋ยวเราจะห้ามมันไว้เอง ไม่ให้มันเกินแบบ60ให้มันขับ40อะไรอย่างเงี้ย
รู้ได้ไง
เดี๋ยวเจอกันไปเลย
บ๊ายบาย
วันนี้เราจะไปเที่ยวหัวหินกัน ตอนนี้ก็6 โมง เดี๋ยวจะรอม่ากับแนนมารับ แล้วก็ไปกินข้าวในเมือง แล้วก็ ไปเที่ยวหัวหินกัน ป่ะ
บ้านอายแล้วเข้ามาในซอยแล้ว
ใช่
ซอย ในบ้านอายวะ
นี่ต้นไม้เยอะ
ต้นไม้เยอะๆ บ้านหรือป่าแฮ
ๆบ้าน
่ ถึงแล้วเดี๋ยวไปดูหน้าอายกัน ขังหมาหรือยังนะ กลับก็ยังไงอะ อายบอกเดี๋ยวพาอะไรมาด้วยวะ
กระต่าย
ได้ อายมาแล้ว ให้อายขับปะ
ไม่รู้ดิ
มึงจะขับหรือให้กูขับ
ไออายขับ
สภาพอะลงมา
อ่ะ เดี๋ยวกูไปข้างหลังไหมมึงได้นั่งนี่ ดูรถ อ่ะ มึงขับได้มึงถือกล้องเลย
ไอ้สัตว์มึงใช้กูเยอะไปแล้ว
นี่นะคะ เรามาร้านผัดไทยท่ายาง2นี่ค่ะ อันนี้สั่งอะไรมาคะ
ผัดไทยวุ้นเส้นหมูค่ะ ไม่ผัก
ทำไมไม่กินผัก
ไม่อยาก
โอ้โหแมน โอ้โห
เพราะเราไม่กินถั่วงอกเฉยๆเราไม่ชอบ
เออกูสั่งไม่ใส่ผัก
เอ้าไม่กินว่าคนอื่น ว่าคนอื่นทำไม
ไม่กินถั่วงอก
ถั่วนอกกูกิน
ถั่วนอก
จากต่างประเทศ
import นะอันนี้เป็น import นะ
เยอะมาก
เราจะมาดูว่าจะอร่อยเท่าเจ๊แดงท่าล้อมหรือเปล่า
ถั่วนอก
อ่ะลองลอง อืมอร่อย
อย่า มันร้อนอยู่นะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้เรากินแต่เส้น เป็นคนชอบกินเปรี้ยวแล้วแต่คน
มึงก็คือมึงไม่ขอเครื่องปรุงเพราะว่า
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อันนี้คือไม่ได้ใส่น้ำปลาค่ะแช่มะนาวอย่างเดียวนะ
ไส้แค่ มึงว่าแป๊บเดียวเป็นคนเพชรหรอ
อร่อย
ส่วนตัวที่น่าจะชอบเพราะมันหวาน
อะไรนะ
น่าจะแบบทรงนี้น่าเพราะมันหวาน
มันไม่ต้องปรุงเพิ่มอ่ะ
ก็คือหวานเรียบร้อยแล้ว
ใช่กินได้เลย กินแล้วกินก่อนนะ
กินกันหน้า
กินกันนะ
เขินนะไม่เคยถ่าย
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่วัดข่อยนะคะเราจะมาทำบุญกันนะคะ
เอาไปกูถือว่า
ตอนแหลเนาะ
ยึดไปเลย
มาแล้วคือมึงก็พูดไม่จบนะเกลียดมันนะ
She got me going psycho. She got me going down.